โรงเรียนบ้านสำโรงนาดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 ตั้งอยู่หมู่ที่ 12 ตำบลนาดี อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีพุทธศักราช 2563 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 256 คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 14 คน มีพื้นที่ทั้งสิ้น 20 ไร่ 2 งาน 97 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 4 หมู่บ้าน โรงเรียนบ้านสำโรงนาดี พบกับสภาพปัญหาเกี่ยวกับการจัดการขยะ ซึ่งเกิดจากหลายปัจจัยที่ทำให้การจัดการขยะของทางโรงเรียนต้องประสบปัญหา หลังจากการสำรวจปัญหาจึงได้ดำเนินการค้นหากระบวนการเพื่อจัดการขยะในโรงเรียน ด้วยโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ซึ่งมีวิธีการดำเนินการดังนี้ 1. ด้านนโยบาย การสนับสนุนและการดำเนินงาน มีการสื่อสาร ถ่ายทอดนโยบาย ผ่านการประชุมให้บุคลากร และผู้เรียน ได้รับทราบแนวทางในการจัดการปัญหาขยะที่เกิดขึ้น และดำเนินการตามแผนงานโครงการด้วยกิจกรรมอันหลากหลาย
ค่ะเพื่อให้โรงเรียนเราสะอาดและก็ร่มรื่นน่าอยู่นะคะ โรงเรียนเราเลยประกาศเป็นนโยบายของโรงเรียนปลอดขยะโดย 1 นักเรียนงดนะคะ ห้ามนำถุงพลาสติกเข้ามาในโรงเรียน 2 ทางโรงเรียนนะคะ จะมีการตรวจกระเป๋าของนักเรียนก่อนเข้ามาในโรงเรียนทุกครั้งนะคะ 3 ในเรื่องของสหกรณ์เรางดจำหน่ายขนมที่เป็นขนมกรุบกรอบ และก็ไอศกรีมที่เป็นแท่งนะคะ ที่ 3 คือในเรื่องของประกาศนโยบายของโรงอาหารนะคะ นักเรียนจะต้องทานข้าวให้หมดถาดนะคะ ซึ่งเป็นจุดเน้น 3 ถอที่โรงเรียนได้ประกาศ
2. ส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมในการจัดการขยะ ด้วยหลักสูตรท้องถิ่น ด้านการจัดการขยะ และสร้างภาคีเครือข่ายในการสร้างองค์ความรู้ให้กับผู้เรียน สู่การนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน 3. การจัดการขยะภายในโรงเรียน ด้วยหลัก 3RS มีการสำรวจและจัดเก็บข้อมูลปัญหาด้านขยะ พร้อมทั้งการวิเคราะห์ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการขยะภายในโรงเรียน จนเกิดเป็นนวัตกรรม ที่นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
นำขยะกลับมาใช้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นถุงนม ขวดน้ำจุดทำจุดเช็คอินผ่านขวดน้ำนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมชุมนุมเกี่ยวกับการร้อยมาลัยจากถุงนมค่ะ ถุงนมชนิดนี้แหละค่ะ เราสามารถประดิษฐ์ได้หลายอย่างเลยค่ะ
ผลจากการนำกระบวนการด้วยโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ทำให้นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา มีความเข้าใจเกี่ยวกับการจัดการปัญหาขยะ มีจิตสำนึกในการคัดแยกจัดการขยะอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนสะอาด เป็นระเบียบ และร่มรื่น พร้อมทั้งเกิดวัฒนธรรมในการจัดการปัญหาด้านขยะอย่างเป็นรูปธรรม
การบริหารจัดการขยะโรงเรียนบ้านสำโรงนาดี ถือว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง ผลที่เกิดขึ้นไม่ได้เกิดแต่บริบทในโรงเรียนเท่านั้น แต่มันตกผลึกไปยังผู้เรียนทำให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีขึ้น มีการปรับเปลี่ยนวิธีคิด รู้จักรักษา การบริหารจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม
ตั้งแต่มีโครงการบริหารจัดการขยะทำให้พวกหนูรู้จักคุณค่าขยะและสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น สามารถนำไปปรับใช้และนำไปถ่ายทอด ให้ผู้ปกครองชุมชนนำไปใช้ได้จริงค่ะ
นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านสำโรงนาดี ยังมีกระบวนการจัดการขยะมูลฝอย และสิ่งแวดล้อม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ การอนุรักษ์พันธุ์พืช การเพิ่มพื้นที่สีเขียว การดูแลระบบนิเวศ ควบคู่กับการจัดการขยะ
เขาได้กล่องเป็นถุงขนมเขาจะเอามาทำเป็นดอกไม้ หรือเป็นกล่องนมก็ทำเป็นที่เพาะเมล็ดพันธุ์อ่ะเพาะผักกาด ทุกวันนี้เขาก็รู้สึกว่าเขามีความดีที่เก็บขยะเก็บอะไรไม่ค่อยเป็นที่เหมือนเมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนไม่ค่อยเก็บ ทุกวันนี้รู้สึกว่าดีขึ้นมาก
ทั้งนี้เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับผู้เรียนและชุมชนให้มีความยั่งยืนในการจัดการขยะต่อไป